เจ็บเอาโลดนะ
โดกบโดกบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแล้วมันเซยแล้วเออตีลังกาทั้งภาพสวย
เล่นน้ำนะครับ
อ่านะฮะท่านผู้ชมสองหนึ่งสองไอ้
โอ้โห
ยยอมเลยนี่
ลอยไปลอยไป
ขี่มังย่องทั้งผัวทั้งเมียได้ไหม
แม่
ถ้าเบิ่งไอวิวถ้าเบิ่งไอวิวที่นี่
ถ้าเบิ่งไอวิว
ไอวิวนี่สองรอบพุ่นน่ะ
ตีลังกาลงเร็ว
สุดกลับมาเปลี่ยน
วิวสองรอบพุ่น
วิวตีลังกาเร็ว
ไปพูดนะไปเลย
เดี๋ยวอยู่นี่ก็ได้
โน้นมุมนู้นดีกว่า
ไอวิวสองรอบพุ่นไหนตีลังกาน่ะ
เจ็ดเลยผมออกว่ายสีนู่นว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว
อะไรมืดอะไรมืดลงขอจะลงน้ำอยู่
เสื้อมันมีตัวเดียว
มันบ่เกี่ยวกับเฮานะผัวตัวยังลงแหม
โอ้ยคอยกับ
นี่นี่เด็กน้อยไหม
เออลอยไปแบบ
ซอยแน่ซอยแน่อยู่
เอามือกวักไปด้วย
ก่อนไม่ได้เปลี่ยนสุดไหม
เอามือว่ายไปด้วยเออต้นอ้อจับถังไว้นะลูก
มาเร็ว
ไว้นะลูกไป
มาเลยลูก
มามา
เห็นไหมนะต้นอ้อไปแล้วนะ
มันมีชูชีพอยู่
ไปเลย
ต้นหมูที่ดาแข็งกับแข็งยายามันหัก
ไป
ย่ามันฮักคนปีนก็ได้
ไปอยู่ไปสิลูกเร็วเกาะถังไปเลย
ว่าไปได้
เกาะถังไป
อันหมักหมักอันหมักแป้งนี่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 หมักแป้งหอมนี่น่ะนะหมักฟักหอม
โอ้บ่รอดดอกบ่รอดใบเลี้ยงเพิ่งออกนะนั่นประเภทแรงแล้วนะมันจะลูกข้าง
เหยียบซ้ำหมักฟักหอมหนู
ยังอ่ะ แต่โอ้ย
ตีน้ำมา
มันเดินลอด
เมื่อกี้กาให้ยังดิ
รู้เลยเนี่ยลอดตะลิงเนี่ย
โน่โน่กดถ่าย
หนูให้มันเลื่อยอยู่ไอ้คางองค์ปูเนาะหนูก็ปลูกเดี๋ยวให้มันเลื่อยลงมั่ง
ไปถึงนู่นแล้วนะครับน้องหมิว
ผักหอมนะบ่
จ้า
น้องอ้อมมีชูชีพอยู่น้องอ้อมไม่จม
ผักหอมปลูกน้ำบุงตัวเอาปลูกน้ำบุงน้ำนี่นะ
หืม
เอาปลูกน้ำบุง
เป็นได
เอาก็บุงหมองน้ำงึ้มน้ำหยังแหละมอง
พี่หมิวไปด้วยลูก
มันเป็นบุงเป็นเรื่องแหละน้ำลงแล้วเขาก็ไปปลูกขุดปลูก
พี่หมิวไปลูก
ใกล้จะฟังห่วยพุ่น
โอ้
เจ้าบ่เห็นท่าโดดเว้ย
หนูก็หดน้ำเอาแล้วเพราะว่ามีฟังห่วย
ดบมุมกัน
อ้า
ว่าเขาโดนแบบนี้แหละนุเขาโดนแบบนี้ใจหายวับ
พาหลานไปเล่นสั้น
มาซาวับเลยเว้ยแล้วเขาก็แบบยืนยืนใจหายวับ
พี่ชายแต่แค่ผักนิดเดียว
อันนี้
คือว่าคือว่าไปเล่นน้ำใส
รีวิว
ไม่ก็ดูเด็กมันมีเด็กด้วยไง
ๆก็ไปเล่นใสๆไงพาเด็กไปเล่นใสๆไง
จับภาพแม่
เอ้ยปากปากคอมันตื่นอยู่บ่แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวโดดเด้อ
มองเห็นหินอยู่ดิ
เห็นป่ะ
น้องนุ่นบอก
เออ
มันตื่นอยู่
สามรอบแล้วจะ
เป็นหินอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาบอก ไป ตรงเต๋อก็ได้นี่ตรงเต๋อก็เล่นได้
ถอดส่งกันหนักส่ง
โอ้หมูเล่นน้
โอ้ยซอสนี่มาพี่น้องเอ้ยไม่ใช่แปรถอดทรง
หาเฮ็ด
มันแม่นปิงเข้าไปแล้ววะน่ะ
ค่าลูก
ฮะ
มันแม่นปิงเข้าแล้ววะน่ะ
มีปิงมา
เอ้ย
ำมันก็มีตัวเดียวนั่นล่ะอยู่ทางไหนน่ะปีนั่นน่ะ
ไม่สงเจ้าอะไร
บ้าอยู่นี่อนาคตด่าคุณเด้อ
ลูกมันลูกมัน
แต่เบิ้งหมูบินครับเบิ้งหมูหมูบิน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 
หนึ่งสองเอ้ย
โอ้ยถ้าได้ตั้งท่าอยู่ไปแล้วมันสั่นมามัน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 สุดมันสุด
ชุดน้ำหนักเจ้าเนี่ยเดี๋ยวยังโดดได้อยู่นะประโยชน์ฟังชั้นแท้พุ่น
มีข้างนี่ตะลิงอ่ะ
ปีลาเดี๋ยวบุนี่
ทีนี้มามุมดินี่
พูนบอกชั้นแท้พุ่นนะ
สวมสวมหัววะเตอะสวมหัวปะ
สวมครับ
เฮ้ย
เอาได้บ่ฮอดน้ำละนักเจ้า
ข้อลงนี่นะดิ
เออกอก
เลย
ระวังก้อนหินเด้อเจ้าอ่ะ
ใจกันเลย
อุ้ยลุงพลอย่ายอมแพ้
กับเพื่อนพอพีเลย
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ลุงพลอย่ายอมแพ้งาน
บ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ไอวิวสองรอบเสื้อผมนี่นะ
วิวสองรอบวิว
ดูถูกบ่ได้ดิเนาะพ่อให้ปากแปรดิเนาะ
ตับแตกผู้เดียววิววิวลงน่ะเดี๋ยวฟ้าว
เคยเบิ่งบอลนักกีฬาได้ไหม
ตา
ใช่
แท้วะ
หรือออก
เอาทรายมา
กระชังเจ้านี่ไอวิวสองรอบมาได้เท่าไหร่นั่นน่ะ
ไปกำทรายมา
โอ้แถวนี้เลิกหลี
เจ้า
ไปอีกไปอีกแห้งจังอีก
มักต้นไม้
ไปอีกแห้งหนัก
ปลูกต้นไม้หาใส่ใจหาวิธีเฮ็ดได้ไหมหาวิธีปลูกได้ไหม
โอ้ทำมาทางนี้ขึ้นบ่ได้เลยนี่
ไปอีกบอกขึ้นเราฟังได้อยู่
มันสั้น
ฮะนี่ครับทดสอบนะครับทดสอบกลุ่มประมงนะครับนี่เห็นไหมมันจะน้ำมันจะใสกว่าตรงนู้นตรงนู้นมันจะใสกว่า
เฮ้ยผมขึ้นลึกว่ะ
อยากเล่นน้ำกับพี่
โอ้เลิกเกือบมินมือ
ลงตัวน้ำไปท่านหันเลย
ลองมุดน้ำจับดินเอาขึ้นมาดูเอาบอกกลาง
เคยแข่งกันได้มุดน้ำเอากี่ดินขึ้นมานี่หูมิงไว้หมดแล้ว
เร็ววิ่งแล้ว
ดังมึบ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 
กูไปเอาดินกลางๆก่อนแล้วเนาะ
กลับขอบมาก่อนสิ
เออกูดำลงเร็วคนสิว่าเอามาทางนี้เราผู้ใดเบื้องหลัง
เอา
เอาดิเพิ่นก็นั่งเบิ่งอยู่
ตื่นอยู่ร้านอยู่นั่นตื่นอยู่
ระวังประคอสวบเด้อขี่กระเดือน
ใครว่า
ถ่ายบ่นี่ได้ถ่ายบ่นี่
พี่มนต์กดถ่ายอยู่มากดถ่ายมัน เออขอจะตับไปหูดดีๆเด้อสิบนะ
เพราะว่าประมงต้องว่ายน้ำเป็นต้องเหมือนห่วงห่วงนะครับนี่ที่นี่ก็ว่ายน้ำเป็น
ว่ายอันท่าว่ายท่านะมันเบิ่งนะกันไซนะเออมันกันเสียงนะ
ไหนมึงดูกันเที่ยง
ปอดไว้ยังคือตะกี้แล้ว
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง
มาแล้วมาแล้ว
กันเชียงเจอกันเองเป็นไงล่ะ
เอาเอาลงแล้วอุตส่าห์ว่าจะ
เอามากันดู
ฮะ
ดึกบ่
ค่อยว่าขึ้นพุ่นนะขึ้นเสาไฟพุ่นตีลังกาลงมาจังซี่เท่
ศูนย์โพด
สะดุด
เฮ้ยคักเพิ่นละเนาะสองสองพนอเพิ่น
ท่าปากีเดิดนะ
เย็นไหมลูกมิว
เอาบ่เคยเห็นบ่ท่าไว้นาปากีเดิด
น้ำเย็นไหมลูก
บัว
น้ำไม่เย็นเลยเหรอ
เอาง่ายดองกันดิ
อ๋อ
แต่เขาจะเอิ้นว่าท่าอย่างแล้วท่าเบสิกเขาเขาเอิ้นปากีเดิด
ผีเสื้อหรือเปล่า
ตอนใด
อ่าไอ้เตี้ย
วิวจะลงมา
อืมเขาเอิ้นแต่ปากีเดิดข่อย
ผีเสื้อ
พี่สไตล์
มันกูว่าอยู่
พี่เสื้อพี่เสื้อเนี่ย
เอาเขาว่าถ้าถ้าเวลาจะจมน้ำนั่นเฮ็ดท่านี่บ่จมนะครับว่า
ยังเตือ
หยุดมาได้
บ่เหลือ
ขึ้นได้ไหม
นะเขาพิสูจน์แล้วเอาแล้วแล้วแล้ว
บ่เหลือ
ขึ้นไม่ขึ้นมาได้ยังเกียร์เหนื่อยหาทางขึ้นกัน
มันว่าแม่น้ำทะเลเนาะ
สั้นแค่นี้นะ
ไปแล้ว
ไอ้วิวจะลงแล้ว
พูดแล้วต้องไปก่อน
ไปเอารอบขึ้นมาบัดเดี๋ยวนี้
บอกเขา
สิจับปลา
โดนทิพโดนทิพไปไปละ
เตอตัวใหญ่ดูดินะขึ้นยากมากเลยน่ะ
หาทางขึ้นแล้ว ข้างล่างก็ก๊อกน้ำอยู่ด้วย
โอ้ย แน่จริงไปคล้องข้างหน้าเด้อสี่เมตร
เฮ้ย
โอ้
ทางพูน
ย เป็นร้อยเมตรเขาก็บ่ได้ย้านดอก
เจ้าเห็นอยู่บ่น้ำทะเลน่ะเจ้าเห็นอยู่บ่
เออ
ไปก็เห็นคือกัน
ต้องเจอดูสิ
พาเขาไปเบิ่งแหน่
ก็ไม่ได้เคยเห็นเนาะ
เล็กน้อยได้ขึ้นหรอปะ
ไปเดี๋ยวไปขน
บอก
ยัง
ของซอยพี่ม่อนเดี๋ยวพาไปโดดน้ำทะเล
ถ้ามาอาบน้ำประปานี่เตอ
ไป
ดินเล่นออกข้างหลัง
ไป
พี่เป้าขึ้นไปใส่
ผมจะไปแล้ววันที่หนึ่ง
ฮะ
วันที่หนึ่งผมก็ไปแล้ว
เอาเล่นน้ำเลยแม่
ไปวันที่สองไหมวันวันที่สองแล้ววันที่หนึ่งเนี่ย
ไอ้เมียตัวได้ลงมาอยู่
ไม่ ไปก็เดินลงมาได้ตัว
รอช็อตเด็ด
ถ้าคุณแห้งเลิกบ่
อืม
เขาต้องไปพิสูจน์ได้เขาบ่เสือ
สุด สุดสุด
สมัยเด็กน้อยเขาจะเล่นจังซี่เด้คนละฟังขี้ตมโยนใส่ดึกด้วยกัน
ๆโห
มา เออมา
ว้าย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 เอาเอาแม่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 เอาเอาแม่บอกกล้าบอกกล้า
อ๋อ เออ
บ่ใจนี่หว่า
เบิ่งเด้อตัวเพิ่งที่ตมไปตั้งใกล้ๆนะมันก่อนบักใหญ่
ไปใส่ล่ะ
ข้อยก็สิโยนใส่ได้แล้ว
ก่อนบักใหญ่หนึ่งมันไหนไม่เลิก
ข้อยสิโยนใส่ได้แล้วนี่
อันนั้นหูอย่างหูกบบ่ฮะ
ใส่
อันน่ะ
หาว่าอะไร
แม่นอันน่ะ
จักแล้ว
อีปู
อันน่ะข้างหน้าตัวน่ะ
โอ้
หูกบ
แม่นบ่
ฮะ
แม่นมือจุกเบิ่ง
งูกบ
หาวะ
หนูนี่นะสิอมอุ่มที่ม่นตัวมึง
ตายพอดีอะวิว
ที่ม่นไว้น้ำมันเป็นมันบ่
เดี๋ยวนี้ยังไม่ทำ
กลัวเลย.